สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆคน จากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์เจ้าเก่าคนเดิมนะครับ เจอกันอีกแล้วครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าห้าง big c บางพลีอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ มาเดินหาซื้อของกินแซ่บๆซะหน่อย อันนี้เป็นตลาดนัดหน้าห้าง big c บางพลีนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วฝากกดติดตามช่องบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์ช่อง YouTube ของผมให้ด้วยนะครับ กราบขอบคุณมากๆครับผม นี่เราไปเดินดูของกินกันต่อเลยครับ เดินดูของกินเป็นตลาดนัดเล็กๆ หน้าห้าง big c บางพลี นี่เดินดูก่อน เดินดูลาดเลาก่อน แล้วค่อยมาซื้อทีหลัง เล็งๆไว้ก่อน มีทั้งของกินมีทั้งของใช้เสื้อผ้าก็มี กินอะไรดีวันนี้ ตอนนี้คลิปจะจบแล้วนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม